วันนี้เราจะมาเดิน food truck นะคะ ที่นี่เรียกว่า Scarborough Beach
ไปจะเปลี่ยนกันต่อนะ ไปต่อที่คนละร้านนะ ดูดิว่าจะได้กินอะไรไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กิน
วันนี้ทั้งคืนก็รอทั้งคืนไม่ได้กินอะไรเลย ผัดไทยอร่อยไหมคะ เดี๋ยวจะลองไปชิม
อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยำมาม่า
ยำ รสชาติผ่านไหม
แซ่บเวอร์อยู่นะคะ แลบลิ้น
เออหมดภาพนางงามแล้วถึงว่าดิ คนมันเลิศมากเลย ตอนนี้อยู่บนรถไฟแล้วก็ทางรถไฟไม่มีใครเลยอะเลิศมากก็เลยแบบวันนี้ได้ถ่ายแสงสวยๆนะ ก็วันนี้นะคะ พบกับ Jinnyelle Diaries อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตลาด Scarborough Sunset Market ก็เดี๋ยวนัดพี่แอนกับน้องสาวไว้นะคะ ในเมืองแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกับเขากัน แล้วก็ไปดูกันนะคะว่าตลาดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ โอเครอนิดนึงนะสำหรับการเดินทางไปตลาดนะคะ ก็มีหลายวิธี วิธีนี้ก็คือจะนั่งรถเข้าเมืองนะคะ เสร็จแล้วก็ สามารถไปต่อรถบัส หรือว่าจะต่อรถไฟแล้วก็รถบัสนะคะ มีหลายวิธีก็แล้วแต่ว่ายังไงคุณก็ต้องนั่งเข้าเมืองไปก่อนนะคะ เพื่อจะต่อรถไปที่สกาบาร่าค่ะ เห็นไหมทุกคนไม่มีใครเลยอ่ะ มันเลิศมาก แล้วจะปลอดภัยไหมเนี่ย นั่งอยู่คนเดียวหรืออะไรยังไง อันนี้พรีเวดดิ้งหรือเปล่าทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย ใส่ชุดสีขาว
พรีเวดดิ้งค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะแต่งงาน ไม่ได้แต่งเองนะคะ เพื่อน
<laughs> งานแต่งคนอื่น มาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาเดิน food truck นะคะ ที่นี่เรียกว่า Scarborough Beach
Scarborough Beach
ที่นี่คือแบบ จริง ๆ เหมือนเขาจะมีทุกวันพฤหัสปะ พี่จำไม่ได้
ใช่ มีแค่วันพฤหัส
ใช่ ก็คือนี้แล้วก็จะมีเฉพาะหน้าร้อนนี่นะ ก็คือถ้าหน้าหนาวก็คือเขาก็จะไม่มีแล้ว
ใช่รู้สึกว่าจากข้อมูลก็คือสิ้นเดือนเมษาคือเป็นแบบเดือนเป็นสุดท้ายแล้ว
ใช่ปะสิ้นเดือนเมษา ใช่ เพราะว่า
ก็เลยต้องรีบมา
มันจะเข้า winter แล้วไง
ช่วงนี้ autumn แต่ว่าวันนี้ไม่หนาวมากนะใช้ได้อยู่ sunset ที่เซตไปแล้วนะ เนื่องจากมาช้าที่จอดก็ไม่มี
แย่แล้วตรง sunset ก็สวยมากเลยอะ
เอามืดหน้ามืด
มือสัง
เอา
ที่หน้ามือเนี่ยนะหิว
พอหัน หน้ามืดคือหิว คนต่อคิวเยอะมากเลยอ่ะ เขาขายอะไรเนี่ยทำไมคนต่อคิวเยอะขนาดนี้ คิวยาวมากเขา สิเริ่มจากซ้ายก่อนไหม หอม
ขายน่ารัก
อร่อยทุกอย่างนะคะแต่ว่าแบบโอ้โห
มันเป็นเปาอย่างเงี้ย
ไม่ไหวค่ะคน
เนี่ยร้านนี้อร่อยเขาเรียกว่าเปาเปา
เฮ้ย ใจจะเปลี่ยนกันต่อนะ ไปต่อที่คนละร้านนะ ดูดีว่าจะได้กินอะไรไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กิน
เออวันนี้ทั้งคืนก็รอทั้งคืนไม่ได้กินอะไรเลย เดี๋ยวจินจะไปต่อร้านไทย อุ๊ไปต่อร้านอะไร
ไปต่อร้านญี่ปุ่น
เออพี่แอนไปต่อร้านเปาเปาเปาเหรอ โอ้อันนี้เรียกว่าอะไรคะพี่แอน
อันนี้เรียกเปา มันเป็นไส้ต่างๆอันนี้พี่
โอ้โหไส้ทะลักมากเลยอ่ะ มีไส้อะไรบ้าง
สั่งมา4อย่าง มี chicken beef fish แล้วก็ อะไรอย่างไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> น่ากินนะ
น่ากินอ่ะ Japanese ก็ยังรออยู่อ่ะ ไทยก็ยังรออยู่เพิ่งได้สั่ง อันนี้ได้เบอร์
โอเค ไม่เป็นไร เรากินอันนี้ลองท้อง
65 ก็ไม่รู้จะได้กินตอนไหน ไปทางนู้น ไปเดินหาไป
อ๋อตรงนู้น
พี่ปิงปิงรัดคิวให้ด้วยนะ ตอนนี้จะได้กินแล้ว จากเบอร์ 85 เราก็จะได้กินแล้ว
ออกสื่ออีกออก
เส้นใหญ่
ใครอยากได้ไวต้อง
ผัดไทยอร่อยไหมคะ เดี๋ยวจะลองไปชิมใหม่ขอบคุณนะคะ
อร่อยมากค่ะ มาตอนคิวยาวพอดี
จ้าไปละอะไรจ้า
อันนี้ข้าวไก่โทคัตสึ แล้วก็อันนี้ทาโกยากิ
อุ้ยน่ากินเนาะ รู้ได้ไงว่าร้านนี้มันดูน่ากินเนาะ
ไม่รู้ดูรูปเอา
เออป้าเดี๋ยว
ของเขาก็เป็นเปาเปา
มาปิกนิกกันนะคะเนี่ยได้ที่นั่งกันเรียบร้อยแล้วนะ กว่าจะได้กินนะ หลังจากทำพิธีแล้วนะคะ ก็ถึงเวลากิน พบกับ Jinnyelle Diary อีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่ที่งานสงกรานต์นะคะ ปี 2022 ปีนี้เขามาจัดกันที่ S&R Orchard แล้วก็เราก็มากับเพื่อนสัก 2-3 คนเนาะมีน้องคนหนึ่งประกวดด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการกันนะคะ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ <laughs> อุ้ยแต่ละปากฉันเบาไปเลยเจอคนปากแดง เดี๋ยวฉันเติมปากก่อนได้ไหม เฮ้ยยังคริสต์มาสอยู่เลยอ่ะเนี่ย อ๋อเขาทำเป็นที่สอยดาว
สอยดาวสอยดาว
อ๋อ ก่อกองทรายด้วยนะ มีคนมาก่อแล้ว <laughs> จะได้เรื่องไหมเรา <laughs> โหแต่ขนใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องหลายหลายรอบนะเนี่ย
อันนี้ก็ทำตั้งมาแล้ว
เออ ดูดีใช่ นี่อันนี้เรียบร้อย โหนี่เป็นอะไรอ่ะ มาแล้วทุกคนขนมจีบ กินอะไรคะคุณแม่ สั่งไว้เลยเหรอ
ไก่
ต้องสั่งไว้ใช่ไหม
สามแล้วก็ไก่สองไม้ค่ะไส้กรอกอีสานสองไม้
พี่จากก๋วยเตี๋ยวพร้อมกี่โมง
ก๋วยเตี๋ยวสักอีก20 นาทีนะคะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น
อีก20 นาที
เนื้อเปื่อย เนื้อสดนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวแวะมากิน
มีลูกชิ้นอร่อยมาก
ทำเองไหม <laughs> ยำมาม่าเหรอคะ โอ้ยน่ากินโอ้น่ากินเดี๋ยว
อันนี้ยำวุ้นเส้นค่ะยำรวมค่ะ
อยากกินทุกอย่าง
แล้วพี่ไปอยู่ไหนนะ รำวงย้อนยุค
ยำมาม่า
ยำมาม่า รสชาติผ่านไหม
แซ่บเวอร์อยู่นะคะแลบลิ้น
อ่าเฮ้อหมดภาพนางงามละถึงว่าดิ ขนมจีบกุ้งค่ะ ดูโหกุ้งแน่นๆกุ้งแน่นๆ สอยดาวใช่ไหมคะ
สอยดาวสอยดาว
จัดเลยซื้อเลยอย่า ขอ
ไปซื้อ ticket ทางนู้นก่อนนะคะ
ตะกี้ถวายรถไปแล้วขอรถคืนนะคะ ประเด็นคือถวายไปทั้งถุงแล้วเอากุญแจรถเข้าไปในถุงด้วยแล้วแบบกำลังจะเดินกลับบ้าน เดี๋ยวกุญแจรถอยู่ไหน มีคนแซวว่าถวายรถไปแล้วค่ะ ตลกมากเลย วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
หรือ จูน
เมาม็อกเทลหรือเปล่า
8 น็อตค่ะ
เราขึ้นมา rooftop bar อยู่ DoubleTree by Hilton อันนี้เป็นวิดีโอปิดท้ายแล้วนะ
Double Tree by Hilton นะคะ
ของว่าคลิปที่ทำเฮ้ยสวยหันมาทางนี้หน่อยจะได้เห็นแบบวิว สวยมากจะเห็นแบบ
นะ
จะเห็น Elizabeth Quay แล้ว Belltown แบบ
Bell Tower ด้วย
happy นะเมษาเนี่ยมีกิจกรรมทำเยอะอยู่ด้วยกันเมืองเพลิน
ใช่ วันนี้คือ birthday girl
Happy birthday นะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อายุเท่าไหร่นะ 20 เอง
happy มากเลยใช่
อ๋อ
24
เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะในทริปรอตเน็ตเดี๋ยวเจอกันใหม่ โอเค bye
See you.